สวัสดีครับ หลังจากเล่นน้ำมาแล้วก็ถึงบ้านแล้ว ได้เวลาทำอะไรนะ
แต่ก็ต้องเอาอันนั้นออกก่อน
อะไรนะหม้อไฟเหรอ
ใช่พี่ให้พี่ใหม่
แล้วคือตอนนี้มาโปรดเล่นกับแชมเปญนะครับ ส่วนน้องเชอเล่นคนเดียว
เอาโบเก็บได้
ช่วยกันช่วยกัน
อันนี้มันจะกันนี่คือ
โอเค
เนี่ยเราเอาลงไป
ขอที่คนหนึ่งอัน
ได้ พี่ไม้ที่คนหนึ่งอัน
นี่
คือตอนนี้พ่อจะไม่ยุ่งแล้ว
คนอะไรมันที่ใส่อันนี้แล้วใส่น้ำแล้วมันจะเป็นลูก
พ่อจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ให้เด็กเล่นกันเองแล้วนะครับ พ่อจะไปกิน
ที่ว่า
ได้
ข้าว
แล้วก็ไม่อยากเอาที่คนน่ะอันนี้ก็ที่อารมณ์
นี่ตักให้ลูกค้า ให้จะใส่
ขอที่คนแค่น้องแชมป์ครับ
หยุด
น้องเชอไม่เอาที่คนครับ
นี่หยุดผมเนี่ยตั้งไฟ
เปิดประตู
ทำไม
ดู
ตอนนี้คือพ่อไม่เกี่ยวแล้วนะครับเล่นกันเองนะครับ
เจอเดี๋ยวน้องต้องใส่นี้
เดี๋ยว
ใส่ครึ่งนึง มาเล่นๆพ่อ ปัญหาคืออยู่ที่ผงทุกอย่างไม่ใช่ปัญหาเพราะผงมันจะหมดก่อน
ใช่
ใช่ใช่ที่ผมจริง
มันต้องใช้ซองหนึ่งเลยนะ
ๆโอเคเล่นกันเองเลยตั้งกล้อง
พ่อต้องใช้ซองหนึ่งงั้นทำไม่ได้
จริงอ่ะ
จริง
ก็เล่นเท่าพรุ่งนี้ได้ไหม
อันนี้เทเลยนะ ใส่ พ่อ
พอ
เล่นกันเองนะพ่อไม่ได้เกี่ยวนะ
ระบบ
พอเลย
ช่วยอย่าเพิ่งคนช่วยหนู พ่อหนึ่งวันต้องเล่นต้องใส่หนึ่งถุง
ตามใจ
ไม่งั้นมันจะไม่เป็น ไม่หมดเลย แต่ตอนนั้นมันไม่เหมือนตอนซองมันเล็กตอนนั้นซองใหญ่
มันต้องคน มันต้องคน
ใช่คนให้
คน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 
เอา
ยังเล่นเป็นกันอยู่ไหมนะ
เป็นแต่คนกลับด้านแบบนี้
ยัง หล่อแหละ
เดี๋ยวจะทำให้
เล่นให้เพื่อนๆดูซิเล่นยังไงเนาะ
ให้ผมละลาย
เขาเล่นอันนี้กันนะครับมั่วสุกี้ เคยเล่นแล้วแหละครั้งหนึ่ง
ได้เอาที่คนมาให้
แล้วผ
โอ้มัน
งมันหมด
พ่อ
มันหักเหรอ นี่ผงอันนี้ครับ ใช่ไหมใช่ผงอันนี้ไหมถ้าผงอันนี้หมดอะเวลาเทสีเข้าไปมันจะไม่จับตัว
ใช่
ผงหมดก็เลยไม่ได้เล่นอีกเลย
จะทำอะไรก็ได้เสร็จแล้วขอเถอะ
เจอขอพี่ไมค์กินอร่อยอร่อยหนึ่งอันนะ
หยุด กดได้ ทำได้
แล้วพื้นตรงนี้ก็จะเปียกหมดเลยแน่ๆ
หยุดมองไม่เห็น
จะเอา
มองไม่เห็น โตใส่ได้เลยใส่แม่พิมพ์ได้เลย ต้องให้ผมหาย เดี๋ยว
เชิญเล่นกับพี่ไมค์ได้ไหมลูก เดี๋ยวเล่นคนเดียว
มันก่อนสิ
<laughs> งก งกมีเด็กงก
เชอ เราต้องเอาสีมาใช้ด้วยกัน
มีเด็กงกของเล่นด้วย
เพราะสีไม่เหมือนกันเชอ
ก็สลับกันเล่น แบ่งกันเล่น
สีไม่เหมือนกันเลย อันนี้ใช้ได้ใช่ไหม
แบ่งกัน ให้พี่โปรดเล่นด้วยนะแซมแบ่งโปรดด้วยนะลูก
โอเค เอาไว้ใช้สีอื่นก่อน
มาโปรดเทแป้นพิมพ์ของมาโปรดเองเลยลูกมาโปรดเล่นอันไหนลูก
เอา
เลือกสีเองเลย เดี๋ยวขอพี่ไม้แกะสีก่อนแป๊บนึง
แกะไม่ทัน ตอนนี้เห็นมีคนหนึ่งกำลังจะหลับแล้ว
สวัสดีมา
ใครจะหลับ
ระเบิด
มาโปรดจะหลับแล้วเหรอ
มาเลเซีย
ไม่ได้แท้เอาเชื่อบอกทำไมหนูเหลือใช้ได้ใช่ไหม
โอเค อันนี้แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเทลงไปมันจะขึ้นรูปหรือเปล่านะลองดูน้องเชอทำรูปดาวเหมือนพี่แทมเลยมาโปรดเอารูปอะไรลูก
นี่
ยีราฟเหรอหรือหมา
ไหน
สอง
กวาง
มาโปรดเคยเล่นไหมอ่ะ
ไม่เคยหรอ
เคยไหม
ถ้าไม่อยากมันเปียกใช้อันนี้ได้นะ
อันนี้นะครับมันจะตื้อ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 
ตอนนี้หาฝาอยู่
นี่ฝาแมวเหนียว
ไม่ใช่อย่างนี้ ยังไม่มีแต่ หา
ตอนแรกมาบด
วางไว้แถวๆนี้หายไปแล้ว
โอ้อร่อยแล้ว
ลงไปแล้วลงไปแล้วไม่รู้จะขึ้นรูปไหมลองดูซิ
ตอนนี้เรากำลังหาก่อนว่าหาไม่เจอ
หาอะไรจ๊ะ หาอะไรลูก
พ่อ เริ่มแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วแสดงว่าผง
หาฝา
ต้องมีจาน
ใช้ได้
มันโลก
ด้วย
ฝาอะไรลูกไม่ต้องใช้ฝาเล่นเลย
มันโลก
พี่เป็นขึ้นรูปแล้วนะ
มันก็อันไหนนะ
เละเละ
นี่อันนี้กำลังจะตักสุกี้ออกมา
มันก็อัน
โอ๊ะ
อ้าวงานงอก
นี้
ถ้าเกิดไม่ใส่ผงอ่ะทุกคนมันจะไม่เป็นรูปอย่างนี้เลยนะ
เอานี้เป็นจาน
พี่ไม้ขอจานใบหนึ่งคาบ
แค่นี้เป็นจานเหรอ
โอเคเป็นจานร้อนเนี่ยมันจะขึ้นรูปแบบนี้ถ้าไม่งั้นมันจะกลายเป็นน้ำเหลวๆถ้าไม่มีผง
ลองจับดูสิมาโปรดอย่าไปบีบน้องจับเบาๆนะ
อย่าไปบีบน้องจะเบาๆน้องปลาดาวเหรอ
เดี๋ยวน้องตาย เชิญจับเชิญจับเบาๆ
ได้ได้ได้
ใช่น้องปัน
เอาแชมจานลูก ตั้งชื่อให้น้องด้วยครับ ขอ
อันนี้ของโชว์จานโชว์
ใส่ด้วยกันได้ มาพักรอโอเคชื่อน้องอะไรลูก
เฮ้ย แป๊บนึง
ชื่อน้องน้องมีชื่อไหม
เอาบีบไปเลยได้
ได้ตามใจ
ของเจ้าปุ่น
เชอเอาเป็นเส้นสีเขียวใช่ไหมเอาสีเขียวไหม
อูด้งเหรอ เนี่ยมันจะขึ้นเส้นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดไม่มีผงเนี่ยมันจะไม่ขึ้นรูปแบบนี้เลย
แป๊บนึง จับก็ยาก
ต่อไปตาโปรดแล้วนะ โอเคตาโปรดลงลูก
ตักไม่ได้
โอเค พี่โปสู้ๆ
มีเส้นแค่อุ้ย
เอาลงไปก่อนค้างไว้ค้างไว้ เอามือจุ่มลงไปถ้าได้แล้วมันจะล่อนขึ้นมาหนู
อุ้ย
ค้างไว้เอาลงไป
ไม่มาปวดต้องเขย่าด้วย
เขย่าดึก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  น้องเชอก็ทำแล้วน้องเชอก็ทำแล้ว
เชื้อได้แล้วตักเลย
อ้าวมาโปรดสำเร็จไหมอันนี้ไง เอาที่ตักมาโปรดที่ตักแชมป์มาที่ตักให้โปรด มาโปรดขอชื่อครับ น้องกำเนิดมาแล้วน้องมีชื่อว่าอะไรครับ
ไม่รู้
อย่าบอกว่าชื่อปันปันนะ
กวาง <laughs>
ฮะไม่ใช่ชื่อฟ้าใสนะ
ในหัวเอาอยู่แล้วไม่
โอเค
ต้องใส่มีเพื่อนน้อย
โอเคน้องกวางนะครับ
ทุกคนชอบทะเลาะกับฟ้าใสหมดเลย
น้อง เชอทำเส้นชมพูพี่แชมทำเส้นเขียว ส่วนพี่ไม้ห้ามแย่งน้องเล่นนะครับ
เอาใส่ นั่นคืออาสี
ขอสีเหลืองหน่อยครับ
เป็นสีแดงไหม
สีแดงไม่มีครับต้องผสมเอาเองครับ
อืม
ผสมสีอะไรผสมสีอะไรได้สีแดงเหรอ
ขาวชมพูไหม
ค่ะ
ไม่ใช่สิ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ พ่อก็ผสมสีไม่เป็นนี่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 
ส้มกับขาว
นี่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  มีเด็กทำเส้นอูด้งด้วย
ไม่ว่าสีอะไรแต่ผสมกับสีขาวมันจะเป็นสีจางมันจะไม่ออกสี
นี่จำเป็นทำแอปเปิลใบไม้ แอปเปิลสีชมพูเหรอได้แอปเปิลสีชมพูก็ได้
แอปเปิ้ลสี
เส้นสุกไหมลูก
เดี๋ยวแต่
เส้นสุกยัง
คอยแล้วมาปวดหน่อยนะ
มาโปรดทำเส้นเหลืองโอเค
เชื้อสีเหลือง
โอเคลวกเลย
สีน่ากิน
เสียงเหมือนตดเลยอะ
เชื้อตด
เมื่อกี้
ไม่ใช่จอด
ลองผสมสีนิดนึง
หลังจากเล่นน้ำมานะครับก็มาเล่นน้ำอันนี้ต่อกันอีกทีหนึ่ง แล้วพรุ่งนี้กลับบ้านกันแต่เช้า
ก็เราผสมสีดู
เอาสิเอาสิ คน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 
เริ่มออกแดงๆ
สีมันเข้มขึ้น
ใช้สีดำ
ชวนตามาเล่นไหม ถามตาที่ตาสีอะไรผสมอะไรกันได้เป็นสีแดงตารู้ไหม
ไม่มีสีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอไม่มีอะไรผสมกันได้สีแดงเหรอ
สีเหลืองกับ
แชมป์ตาบอกสีเหลืองกับสีส้มผสมกันได้สีแดง
สีเหลืองกับสีส้ม
ลองไหมล่ะ แอปเปิลแอปเปิล เล่นกันอย่างประหยัดนะครับสีหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ไม่โอเคแก
จะเล่นได้กี่รอบเนาะพอเล่นได้รอบเดียวมั้ง
สอง แอปเปิ้ลหน่อย
เนี่ยผงต้องเก็บไว้เล่นอีกรอบหนึ่ง โหเข้ามาคอมเมนต์กันน่าดู
อ่ะรอน
เริ่มอ้าวสถานการณ์เป็นไงครับ
ทำเนาะ
น้องตายยัง
ตายแล้ว
อะไรอะลูก
ไส้น้อง
ใช่ไส้น้องไหล เจอล่ะ นี่
ต้มแหละ
หมึกปลาหมึกกับลูก
เข็มทำตายสองตัว
ตายสองตัวโปรดตายกี่ตัวลูก
นี่มาโปรดแต่น้องแฟบลงน้องสวย
โปรด โปรด
พ่อแจ๊คแต่ก็ดีนะตอนนี้น้องผอมแล้วน้องไม่อ้วนแล้ว
น้องผอมแล้วโปรดเมื่อกี้แม่โทรมาคุยด้วยไหม
ไม่คุย
ไม่คุย <laughs> ทำอะไรอยู่เล่นอยู่
เล่นอย่างเดียว
เด็กฟ้าเป็นฟ้าจะมันเต้น
เดี๋ยวตอนนี้ชวนคุยอะไรก็ไม่คุยแล้วนะ ให้เขาเล่นกันไปก่อน
อย่างเดียว
ฟ้า
ปิดกล้องปิดกล้องเล่นต่อไปบ๊ายบาย
บาย
บาย คนนี้เขาไม่บายเราก็จะถ่ายต่อบายไหมไม่บาย
โอเค
โอเคไม่บายถ่ายต่อไปเรื่อย
ไม่โอเค
ๆโอ้คนนี้บายเหลือคนเดียว
ไปดู
แอดแอดให้เขาเล่นกันไปก่อนวันหยุดเอ๊ะยังไงนะทำไมนะ
ช่วยทำจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
จะหมดเลยเหรอ มาโปรดบอกพวกเราทำ
ไม่ใช่
เฮ้ยดูจัง
ใช้ครึ่งหนึ่ง
ดูสิ โอ้โหจานเชอ
และดูจานแชมป์
น้องตายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ตายหมดแล้ว บีบไส้น้องหมดแล้ว
จะฆ่าก็ไป
นี่เล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเนี่ย
นี่
ประวานเหรอ
ด้วยเลย
เล่นชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
อยากเก็บอันนี้กลับบ้าน
ได้เก็บได้เก็บได้
ก็อยากเก็บกลับบ้าน
ได้เดี๋ยวให้ใส่กลับบ้าน นี่พ่อผื่นขึ้นเต็มเลยลูก
กินเบียร์
ไม่ใช่
สับปะรดไปก็แย่งกินอีกอ่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าน้ำคลอรีนลูก